สวัสดีครับ ก้านกล้วยรถไถซิ่งครับผม มื้อนี้มาธุระ อำเภอพังโคน สกลนคร เลยย่างมาเบิง ข้างร้านไทยพาณิชย์อยู่พังโคนซื้อว่ามาอัดจะ อัดสายไฮดรอลิกซะดอกเลยย่างมาเบิง อูอันซื้ออูหยังครับนี่
แจ๋วการช่าง
อูแจ๋วกันสั่งครับผม เพิ่นมีรถเกี่ยวครับผม70อุ้มครับผม ปี59สภาพยังคักขยายปากเรียบร้อย
เกี่ยวดันเหล็ก
เป็น เกี่ยวดันเลด
รถกุ้มเปลี่ยน ไม่มีออกตูดครับเกี่ยว
เพิ่นปล่อยอยู่เด้อครับนี่300,000 กว่าบาทเพิ่นว่า โรลเลอร์กับ แท็กกับไม้ทั้งสองข้าง บุ่มแน่ก็ตามใส่งานแหละครับผมตามอายุมัน แต่งเรียบร้อย ตูดซิ่ง เลด ปาก2 เมตร 70เพิ่นว่า โอ้คักขนาด ผมก็บ่รู้ปานใดดอก เปลี่ยนเกียร์เรียบร้อย เครื่องก็แห้งๆอยู่ แท็กกับไม้สองข้าง คัก ใครสนใจมาเบิ่งนะครับเด้อ ติดต่อเอา แจ๋วการช่างพังโคนครับผม นี่อีกคันหนึ่งครับ60
บอกอยู่ไหนที่ว่ากับผมวันนั้นน่ะ ไม่ว่า
สภาพก็ตามอายุการใช้งานครับผมแต่ว่าช่วงล่างของ70เลยเด้ ปีนี้มันก็เกี่ยวอยู่ ปีนี้ได้จักร้อยไร่ปีนี้ โอ้พูดนะมันธรรมดาเด้อครับ อุ้มฟาร์มเทคอีก60ครับผม สนใจติดต่อเพิ่นได้ครับ อำเภอพังโคนติดถนนดำเลย นี่ปาก เดิมๆอยู่นี่ เป็นเกียวเสริมเกียวดัน <coughs> หุ่นมันกันพากัน หุ้มลุ่มสีกอยู่ <laughs> ลุ่มสีกลูกปืนเนี่ย
เจ้าใจวิมลบอก
ฮะ
ใจวิมลบอก
บอครับผม เดี๋ยวเบิ่งอีกขั้นหนึ่งครับผม นี่ก็70ครับผมมาจากปีตีจักปีใดบ่เบิ่งเอา อันนี้ราคาเท่าใดก็บ่รู้มันสอบถามมาครับ เป็นปากเดิม ตามอายุการใช้งานครับผม แพ็กก็ยังใหม่อยู่ นี่นะครับอูเพิ่น เจ๋วการช่าง อำเภอบางโคนครับ มาสอม อยากสอมอยากหยังมาติดต่อได้ครับผมมีฮอตสลีเด้อครับ
สาลี่นะ
สลี40,000
ลุม6 ล้อด้วยนะ
ดุม6 ล้อเด้อนี่
น็อตใหญ่
เขาท่าดีเว้ย โอ้ยเสียดายเด้อเนาะ กว้างเท่าใดนี่ ตา
ผมทำขึ้น70นะเมตร 90
อ๋อ เมตร90
ยาว5 เมตรกว่า
ยาว5 เมตร
5 เมตร5 เมตรกว่า5 เมตร50
โอ้มักแต่ล้อมันนี่แหล้ว
ล้อมันหายปวดเลย
40,000ครับผม
ได้พูดดีอะเก็บแรงเลย
สนใจติดต่อเพิ่นได้ครับ เอาเลยครับเอาเลยผมเอามาล่ะ ปากก็มีนะครับ ผู้ใดมักปั้นมักหยังก็มาเบิ่งเอา มานี่แหละครับร้านเพิ่นเฮ็ดฮอตดำพุ่นเด้